มันมันมีมันมีช่วงหนึ่งที่ผมมามาต่อยเล่นอ่ะไม่รมดาคือปลาแจมึงนี่คือกูกินข้าวเสร็จยังได้เลยอ่ะใช่ใช่พี่กินข้าวพี่กินข้าวรอได้เฮ้ยอวัสดีสวัสดีมาแล้วว้าวว้ีวยังม่เก็บอยู่กลางไรไม่รู้โดนกระชืบเละเลยสัตว์ แต่เมื่อกี้ไอ้บ้านเมื่อกี้ก็สนุกเนี่ยเฮ้ยเฮียใครมาเนี่ยเฮียโดนสตีนสลักกูอ๋อนี่แก๊งๆๆเมื่อกี้ที่พี่ไปเล่นเอามาสกอตดีใส่ดีแต่ตอนแรกพี่คิดว่าเขาดูตึงๆนะของผมดีเหมือนกันใช่เหรอจะไปเล่นไม่ไม่มีรถสักคันนี่เฮียแล้วออกมาไงอ่ะเฮียนอนห้าเฮียสับเ้ยไปหนึ่งหนึ่งตายเฮียขอเย่งกว่านี้เดี๋ยวโดนป้น ไปแล้วไหนอรัพี่พี่เรียกอันนี้พี่เลียงพี่เลี้ยงไปเก็บดีเออเออเอ่ออ้าวแจ็คสวัสดีผมซีีศูนย์ซีดีศูนย์วิชัยสวัสดีครับสเัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเจ็ดโมงเช้าก็แล้วเฮ้ยเดแก้วก็แล้วแจ็คอันนี้เอาไ้ทำอะไรอ่ะเท็กโมงเท็โมงไปแจ็คพวกนี้เอาไปทำอะไรอ่ะผมต้องเก็บไว้ใช่ไหมอันนี้เอาไปไหนเพชรแดงครับเกียร์มันได้มาจากไหนไม่รู้มันได้มาจากไหนเอาิจินเอาเอาไปไหนต้องถามก่อน โอ้โหมีนี้ด้วยแจ็กัตช็อกัญชานี่ผมพกไว้ในตัวได้ไหมได้ครับโดนตำรวจจับกระจัดเฮ้ยพี่เฉินผมมีกล่องซ่อมกล่องซ่อมกล่องซ่อมรถสามสิบสามอันน่ะโอ้ยจริงปะเนี่ยจริงเอาไปไหนวะเอามาเอามาแบ่งกันดิตันมันแค่ห้าไปไปมันล้นอ่ะไปต้องเอาไปให้ผู้ใดให้ขอขอห้าดิแล้พี่เรียกอะไรสี่สิบี่สิบส่วนรีห้าทุ่มสี่สิบก็ได้คือเฮียแต่ว่ามีก็ได้ด้วย เลแปก่อ <Jack S 2> นแจ็คผู้กองซ่อมผมโดนปุ่นได้หมดใช่ไหมกินแลว้ววะไปได้กลินอะไรแปลกๆมาเพื่อนไปได้กลิ่นสงครามใกล้ๆตัวกว่าตอนเนี้ยรู้สึกกลิ่นสองครามมันลอยๆมาโชยเขวว้าจมูกอยู่ตอนเนี้ยสงครามมาลินฟอร์ดใช่ไหมเพื่อนใช่เพื่อนสองครามชุดขาวอะไรอย่างเงี้ยได้กลิ่นแปลกๆว่ะสงครามแบบปลอมตรงปลอมตัวอย่างเงี้ยสงครามปลอมตัวฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยพี่พูดแล้วก็คิดถึงสมัยเยาว์วัยของเราเพื่อนจใช่เพื่อนจริง มาแค่กิน<ม>นะครับผมขอขอดูแบบอันนี้ด้วยขอดูแบบตู้ปงตู้ปลาด้วยอยากดูอยากชมวิวอะไรเงี้ยแ,แป๊บนึงนะเออเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะี่ต้องทำอะไรวะแต่ว่าใครจะมาตีกับบปนหัวไม่น่ามีหรอกมั้งเปล่าสามสิบสาเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดได้ได้ซื้อกันแตกไวปปะ กูก็ไม่รู้เหมือนกูก็ไม่รู้เหมือนกันคุณจุกใครเห็นพี่เลมมาเนี่ยคุณจุกบอกว่าอะไรผมฝากของเนี่ยผมโดนจับรถโดนจมรวนจับหลายรอบเลยเรื่องกัญชาเนี่ยใช่ไหมบอกอะไรฝากแบ่งหน่อยแบ่งๆหน่อยไอ้โจ๊กไอ้เหี้ยมึงเป็นลูกน้องเฮียจอนเพื่อนเฮียจอดเขาดูแลมึงอย่างดีเพื่อนตรงเนี้ยเออใช่แล้วไม่จะประดเลยโอ้โหแล้วเนี่ยยังคงไม่มาช่วยเลยเนาะกลัวกัญชาไปอะไรเนี่ยวยา้นนี่คุยกคุณน้ำเนี่ยดดยยาาวิิชบหคุยกับผู้นำจันทังคานอยู่เนี่ย ้ยวัเซิร์ฟวัดเซิร์ฟมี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 ตรงมีตังค์ให้พี่ไหมเก็บกุดาษเอ้กเขาบอกเรียกไรดีกว่าเฮีย4ี0ีสต้องเลิ้ขโหนกพูดอยพูดค่ะเฮ้ยจริงหรอซีซีเจ็เดโสดปาบายปาเอาไปซื้อปิดโตมะปถอยเยอะใช่ไหมไหนเงินอะไปแล้วให้ไแล้วไงโนกนโนมนโนกันโเอาโนเคเอาไปซื้อปิดต๊ะปถอยเพิ่มไปเฮียไปใหู้ห้าสิบชัว ้ระดับไอเซิร์กอะโอยเป็นแสนพี่เชื่อผมก็ตรงระดับไอเซิร์คเลยแหละพี่ก็ดูถูกผมไปดูถูกเป๊ะเลยดิเยียเงินจะไม่เข้าเนี่ยโอ้ห้าร้อยย่อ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 แหมอันนี้เป็นบุ๊กอันนี้เป็นบุกอันนี้เป็นบุ๊กไม่ห้าร้อยอันนี้ห้าร้อยคือก็ยังไม่ใช่บุกใช่อันนี้ยิ้มสวยเอาไปยิ้บสวยไปห้าเอาไปห้าเหมือนกันเทีคร ห้าร้อยมีตังค์นดุ่วงอะดิมันไม่ขึ้นอะแต่ให้ไปแล้วแต่ให้ไปแล้วดูดิเมื่าไงน้องเดี๋ยวผมหาตังค์เยโดูเชื่อต่าเซิมเติมตังค์หลังตู้เติมตังค์หลังตู้ครับเจ็ดเก้าห้าห้าหมื่นให้มาห้าหมื่นให้มาห้าหมื่นแล้วแล้วเก่บแม่งเป็นหรอยังสุดยอดเลยทำเซิร์ฟดังรู้ว่าน่ารู้ก็ไหนมาก่อนไอ้ซีน้องเลยไอ้เซิร์ฟไม่มีตังค์เลยว่ะเพื่อเกลือหมดแล้วเหลือห้าหมื่นแล้วเฮียเข้ามาไวกว่านี้นะผมให้ห้าแสนเลยแต่คือผมเราไปซื้อของไปหมดแล้ว เกตเดือดรอกกันนะเรื่องเกตเดี๋ยวรอก่อนนะได้เลยครับได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับแจ็คยังไงเนี่ยแจ็คแจ็คยังไงบอกผมแล้วกันแต่เดี๋ยวรอดรอกเข้ลยไปเรียนนไปเปิดโรงเรียนกันไปจับโรงเรียนกันไอเกลีวจับโรงเรียนยังวะยังพี่ได้โรงเรียนเฮ้ยเเขายักอะไรกันอ่ะอันนี้พระเจ้าอยู่ไหนผมต้องไปจับยิ้มไหนไหนวะได้กลิ่นมังกรเน่าไอ้เฮียกลิ่นเก่มังกรเน่าซะด้วย มันก็น่าจะเยอะๆแล้วนะน่าเป็นกองทัพอ่ะเบื่องจริงเพื่อนมันก็น่าไม่มีไฟแล้วเพื่อนเนี่ยว่าโชฉาโดฉาดอะไรกันแล้วล่ะไม่รู้ว่าทัศรี่โดนทิ้มอยู่นะเรียบรพูดเรียบร้กดักแชทนะเรียบร้กดักแชทนะรออยู่ว่าแต่กล่องซ่อมเก็บไหมพี่ผมมีบานเลยนะเรียบร้กดักเอ่อกล่องซ่อมเก็บดิเก็บดิเก็บดิเอามาเก็บเก็บตู้พี่บปล่ะเออแม่หนุนโดนป้นหมดตัวเลยเว้ยเออดิพี่มาเก็เลยเก็ยอะไรมึงเยอะสี่สี่ศูนย์น้อง เก็บของเก่าวันนั่งนั่งไหนนั่งไหนคุกเข่าไหนอ่าเก็บแล้วเรื่อยๆเลยอ่าเก็บแล้วเชือกเกลี่ยมีจากไหนเบาจากไหนมาเนี่ยมึงมีจะกล่องส้อมไม่คิดมีตรงมีตังคสักหน่อยเหรอทีเลขสี่เก้าสองมีมีมีหมดแล้วใช่ไหมพันแปดกล่องซ้อมมีสามสิบอันแต่มึงมีพันแปด ดีบวกไปนี่กันบวกสี่ฮัลโหลครับลุงเฮ้ยพี่เฉินอะไรนะครับลุงหัวหน้าเจเคดูแลดีป่ะหัวหน้าเจเคดูแลดีเพิ่งเพิ่งจะเจอกันครับลุงเพิ่งเจอครับนี่ยวเขาดูเขาเหม็นใช่ไหมใช่ครับพี่เฉินแก้โคโอเคครับลุงพี่เฉินไปทำยังก่อนเลยขอทางเข้าอีกแบบห้าร้อยพี่เฉินว่ายน้องพี่จะตั้งแค่อ่าเลขสี่สี่ศูนย์มึงไม่ตั้งเหรอเชี่ยอย่างมีอาวุธว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียพิมพ์เลขไม่ได้โอนอะโอ้โหสวยพี่โอนละเฮ้ยเฮ้ยไอ้เกียร์มีตังเหรอเมื่อตาวจากไหนไอ้เกียร์ไปฟาร์มมาเหรอเมื่อตาวจากไหนอ่ะเฮ้ยพี่ทิเสตลอดเลยนะอยู่ไหนกี่้ไม่คุยกับเราด้วยนเมื่อตาวจากไหนอะไอ้เกียร์เก้าร้อยเท่าไหร่ละเออผมมีเย็ดเก้าและเอ็มเอียร์วุฒิป่ะเอ็มเอียร์วุฒิป่ะ เสียปเจกี่ทีวะตีตีตีกี่ทีสลบอ่ะจะไอเซิร์เซอร์มาตีกี่ทีสลบอ่ะไอไอปเจมัเนี่ยประมาณพี่กินข้าวเสร็จได้อ่ะโอ้โหมันมันมีมันมีช่วงหนึ่งที่ผมมามาต่อยเล่นอ่ะไม่ธรรมดาคือปเจมึงนี่คือกูกินข้าวเสร็จยังได้เหรอกยายนี่พี่กินข้าวกินข้าวแลได้อะไอุ้่นดีไอตุ่นดีมาแล้วไอมันกินไมอยู่จังเลยไม่รู้ดนกระชื่อเละเลยสัตว์ ต้องเละแหละที่ป่ามัดูแต่แก๊งูดเยอะไม่ตายจากคนเนี้ยอะคนแ่บเยอะจริงน่าจะกระชื้นขโซเวียตชื่อปลาเกียวเลรียะชื่อปลาเปียวเรียบแล้วลูกงานลูกมาเเี้ยโหเห็นมีลูกหน้าทำุระอยู่มั้งเห็นเมื่อกี้ถามอยู่กูบอกเลยนะเฮ้ยอย่าระวังเจอไอ้แก๊งไอ้นี่หน่อยก็ดีนะพี่ว่าเกรงว่าแม่งจะกระทืบเราหมดเลยเราไม่รู้นี่ไงกิ้งกัดนี่ไงนี่ไงก็ไม่ได้กันนี่เนี่ยข้างหน้าเฮียเนี่ยมันมาสอมันไม่เอาหรอกเชื่อดิ โอวหนาไส่เลยเ่าเราใส่เลยไปละเลขสี่สี่รอก่อนรอหน่อยเฮ้ยยัยเฉดคนเดียวก็ไหวเนี่ยจริงๆหัวปูเลยดิตัวพวกหาเล่นกระชึบยับไม่เคอใครอ่ะเองจำไอ้เฮ้ยลุงจทยได้ไหมล่ะลุงจทยเออได้ไอหาบอฟเนี่ยมันจะมาเอาคืนน่ะให้ลุงวันที่มันตายอ่ะลุงที่มันตายไม่มีติดตัวไอบอฟนี่คือใครหลานมันเหรอไม่ใช่คือหลานหลานมั้งไอ้ผมหน่าเกิด ผมไอ้ผมมีนี่อยู่นันเดเซนข้าเจ้าอะไรข้าเจ้าวะเด็กเก่าอ๋อฮัลโหลอยู่ไหนอะเด็กเก่าขั้วการลอีอยู่เลเวลหรอตู้ใช่ไหมนี่อยู่ตู้เนี่ยมาหาได้ดิเด็กเก่าเด็กเก่าเนี่ยไอ้คนเจ้าชู้ิีติดอยู่ขวามือปล่า ครับสวัสดีครับสสวััััดดีีคครรบบตอนนี้อยู่ที่สิบครับอย่าพูดเลยครับพูดอะไรช้ำวะเพี่อพูดอะไรช้ำพูดอะไรช้ำพูดอะไรช้ำจริงโหดโคตรโหดโอ้ยเล่นไม่เป็นเลยแบบเล่นไม่ออกกันเลยพูดเลยพูดอะไรช้ำจริงอยู่หน้าตู้เนี่ยยืนอยู่หน้าตู้เนี่ยไอเจ้าจุ่มเง่ามึงเลี้ยดเอาอันนี้เรือว่าผมจะไม่มาคุยใช่ไเออมามาก่อนเร็วอยู่ไหน ไอ้ยเฉยๆเขาจะรีนะรอก่อนไหมรอจะคุยซีเราก็ได้อือกันแล้าจะรีไปก็รอดก่อนไปก็รอดก่อนไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงดิเขาก็อยู่เนี่ยกำลังมาใช่เหรอเออขปก็รอดเลยไปก็รอดเดี๋ยวด้วยมีเด็กเหมือนเดิมไหมนะไม่ได้มีก็เติดคันเลงว่าไงคิงคองอุ้ยอ่ะพี่เฉยๆสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เซิร์กับใครวะเจ้าคุ้คุ้นข้าเจ้า เจ้าขุนจงอ้าวตนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับเข้าเจ้าเข้าเจ้าไหนตอนนี้เป็นไงบ้างครับได้ดีมั้ยได้ดีแล้วยามันดีเป็นเรื่องปกติอะไรที่จำไม่ได้ชีวิตยามันดีขึ้นเยอะใช่ไหมครับอ๋อเยอะเลยฮะฮะเข้าใจครับพูดแต่ก็ดีแะไรครับเท่าไหร่เท่าไหรเท่าไหรโอ้ยหมดความรักครับเขินนะเจ้าขอขอตังค์หน่อยได้ไหมขอเงียไหน่อยขอเงียเดี๋ยวครับเยอะผมไมตังคก่อนได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเงี้ยใช้เออได้แเดาจะกัน เอเ๋ยจ้าต่อตอะไอ๊่อต่อตั้งอตไรต่อ่อต่อต่อ้่อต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 ่ัต่อตัอต่อต่อต่อนรอต่อม่อ่อ่อต่อตอต่อ่อต่ออ่อ่ตต่อต่อตอต่อต่ดต่อต่อต่อตอตอตอ่อต่ตตอตอต้อ่่อ ลเยอะเยอะๆนะคนอยากเลยว่าเป็นเพื่อนเธอเลยเดี๋เป็นเพื่อนนะไหนพวกสุดข่ายแหละเอาไันี่เนี่ยยังไม่เข้าเลยเขาดีพวกสุดข่ายแล้วอะเข้าแล้วยังไม่เข้าเลยเข้าดีเข้าแล้วเฮลลาสกัดเฮ้อากาศห้าสิบเอ้ยสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดวะสี่สิบศูนย์เบอร์พี่ว่ะเออกูได้ฟรีแล้วขอบคุณมากห้าพัน โอเคโอ้ยซีซีเจ็ดหน่วงจัดเฮ้ยขอขอใหม่ได้ไหมซีซีเจ็ดอะขอใหม่ได้ไหมไม่ขอพี่เชิญนู่นโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเออเราก็ให้เกียร์ไปเนี่ยนี่ก็เราให้พี่แล้วก็ให้พี่แล้วไม่เป็นไรอย่าวคืนเลยกระเป๋าเลยนะเราให้ของเราเออเราให้ของพระเราให้ของงขอเจ้าเราจะคืนเหรอซีซีเจ็ดซีซีเจ็ปั่นแม่งเยอะปั่นให้มันแบบหมัดเราอ่ะ โอ้โหใหญ่คนเยอะขอบคุณนะครับขอบคุณนะโอเคโอเคแล้วอยู่จุ๊บๆใหยาๆเสียเลือดขหลังก์เจ้าวัดนะเออมันเสียวออเวลาเกมอยู่กับลูกมันน่ารักตลอดนะเอาจีบตัวฟาววันนี้เดี๋ยวฟามตัวฟาววันนี้กี่ลูกที่ยังไม่เอาดีเนี่ยยิงเฮ้ยคนนี้อันนี้แฟนแฟนเลยแฟนจริงเลยเนี่ยไม่น่าไอ้นี่แหมไอ้พวกชุดสีไอ้สีขาวไหมนั่นแหละ ไอคนที่เราไม่ถูกชะตากับมันแล้วดูแล้วน่าจะโดนกระทืบก่อนรู้เลยครับมาวเราแน่ผมได้ดาวเราแน่ที่เชิญผมได้ห้าหมื่นแต่แม่งสดไม่จริงหรอกแต่แม่งสดจริงแม่งเปิดกูแล้วแม่งอยู่นักเยอะเออเออยจริงจริงจริงเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ไอเดนล็อกไอเดนล็อกเราวิ่งเข้าไปพวกมันเออไหนวะรถไม่จอดอยู่เนี่ไออ๋เดนล็อกที่ใส่พี่เยอะพวกมันหรอใช่อที่ใส่เนี่ยที่ใส่แบบคนไอที่ดำหลังอะจอดดุพ่อจอาดุน่ากลัอ ยกของเยอะมั้งอะไรวะเร่องเงี้ยคนเหนื่อยงานเลฮัลโหลแม่ดูสภาพมันดิคุณชื่ออะไรอะอัดูเถานี้ขอตังดีเถานี้ครับไม่รู้จักเหรออันไหนทำไปเถานี้เอาคุณคะคุณชื่ออะไรนะชื่อป้าทูค่ะเขาไม่รู้จักเหรอ เทอร์นี่เง like okay. ียบเลยคืออะไรวะเทอรนี yeah, no ่อะไรวะขอตั้งดีขอตั้งหน่อยดีไมเฮียหนูไม่มีเออไม่ไม่มีมีเท่าไหร่ปนคนละเอียดเลยไม่ไม่มีบอกมีเท่าไหร่ไม่มีมีเท่าไหร่เฮ้ยแสบเดียวตัวนี้มันอะไรยต่กเ้นเปนใช่เลยเทอนี้มีคนีก็มอ่หยดช้เห็นจี๒๐้วยเถิดหลงเลยสัตว์ ต้องเฮัลโหลข้าเจ้าท่ีนนีอเรียกอะไรครับขอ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 เบอร์ฮาน้หน่อยดิส่งมาให้หน่อยดิฮาน้าอยู่ไหม468ครับโอเคโอเคอ๋อขอบคุณครับได้ค่ะโอเคเอ้ยเธอนี่มีคนในเมึงขอได้หัวหน้าแก๊งด้วยฮาน้าแก๊งอะไรเขาเนี่ยฮาน้าเงเฮไปเฮไปขึ้นรถเร็วอ้าวไปไงอู้หัแล้วเปล่าไปแกะกันราปะ มุกใครอันนอันนี้จะไปไปพี่เขาบอยรถแกงมุกเย็ยนอะมาไม่มีรถมีรถมีรถพี่คันนึงญญญญขบี้อะไรวขบอยรถแม่งเลยสัตว์ทำเป็นแอคอาร์ตนะเออรถแกงมันไม่ใช่นี่ไม่รู้ขบอยหมดอ่ะขบอยหมดอ่ะ <laughs> ท้าเป็นช่วยโกงงานแบบจับมือมันต้องเห็นว่าแม่งโคตรเยอะเลยเยอะสัตว์เยอะแบบว่าแบบพี่ไม่เคยมีฟิลรู้สึกแบบไอ้เที้ยแม่งน่าโดนกระทืบชิบหายในเราใช่หรอเออจริงเยอะเดี๋ยวดูเกือบโดนโอ้ยแล้งเป็นไม่โดนมั้นั่นดิถ้าโดนก็เรียบร้อยอ่ะก็คงไม่ได้ได้เจอกันวันนี้หรอกเออโดนก็ลำบากนิดเดียวนิดเดียวอ่ะพี่มาฮานะด้วยหรอคณะไหนวะแค่ให้เอแบบขอตังค์ขอตังค์มือ อยากได้อาวุธเลยว่ะาัตวเอออยากได้อาวุธเลยจริงพอเจอไอ้เฮี้ยมบ๊อบแล้วอยากได้อาวุธเลยอ่ะพอรู้จะมีเรื่องอยากได้อาวุธเลยว่ะก็นั่นน่ะดีมันบอกว่ามันเป็นห่วงพี่ด้วยอ่ะมันบอกให้พี่ระวังตัวระวังตัวไว้นะได้ไงฮาน่าฮาน่าฮาน่าไหนวะฮาน่าเขาเคเป็นหมอเขาไม่ได้เจ้าผม ไม่ได้ถาม<ส>าเลยเนี่ย<อ>ลกลัาอะไรร,รักาษาประสาทเขาชอบกินเรียนแค่มาทำให้เขามีนน้ำตาอีกแล้วเหรอเอ๊อ <laughs> ะแต่ขับ G20 แล้วนึกถึงไอ้หลงอะไรสัตว์ <c oughs> เออนึกถึงไอ้หลงชิบหายไม่หลงไปแล้วอีกกลับมาเจอ XA GT20 บ,บึ้มเลยแต่ตอนนี้บางกำลังเปลี่ยนดูไวเป็นดูแบ็คเลยไอ้ที่เขารัก<ส>าษาประสาทพ,พี่อ่ะอ๋อจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว เออสมัยแรกเลยเหรอ,อยังอย,ย,ยู่อีกเหรวะอยู่เจ๋วดิขอตังค์ดิเป็นน้องเขา้าเจ้าเออเดี๋ยวพันธ์เลยนะพันธ์ะเดี๋ยวผมเชิญล็อกรถด้วยทำอะไรไม่มาทำอะไรอ่ะไม่มาทำอะไร,ไไรอ่ะอ้าวเขามอกเขาเป็นหมอรักษาภาษาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เขาเขาไม่ได้เป็นหมอแล้วอ้าเขาเลิกแล้วเหรอ ไนมเรียกเขา่ดิแล้วเขาอยู่แก๊งเขามีแก๊งหรอนี่ไงฮานะนี่ไงเอดี๋ยวดิมึงลองคุยดินี่ในทวิตอ่ะคุยดิทวิตอ่ะใช่พี่ว่าใช่คนนี้เอาเบอร์มาดิเอ้ยสองเลี้ยดิอีดิอ้ดิทักดิทักดิทักดิเออเอาเอาทักดิม์กดิากดิทัาดิทักดิอักริทัดิทักดิกดิมักดิรักดิทกดได้ทักดิทักดิทัิทกด้คนเดิดิ เออถูกมันก็ปลอมชื่อดีกไว้ฮะเออเขาอจะซื้อก็บอกว่าผมมีเล่นเกมด้วยหมอหมอเทียบอกง่ายไม่ง่ายกว่าไงหมอหมอมีเบอร์ฮานาเนี่ยน้องปัญหาไม่ไม่เกมที่ไม่มีใครเลยแต่หมายถึงว่าเขาจะรู้จักพี่หรอวเช่นนี้ผมไม่รู้จคุณเลยนะเฉินฮานาเน่เน่เน่ในถุยจ้าเชิญเดี๋ยวโอ้ชอบไปเฉิญถุยยังดีเฉินเชิญอะไรไปยังไม่ต่างเนี่ยแล้วเชิน I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me, you ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.